สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการทำอ่าคลิปดูดวงนะคะ รายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ หกสี่นี้แล้วของชาวราศีมีน และคณามีนค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะที่มาช้านะคะ ช่วงนี้หลงไปอยู่ใน TikTok นานมากนะคะ ก็พยายามทำช่องเนาะจะได้มีการติดต่อหลายๆช่องทางนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามกิฟได้นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อันนี้ค่ะด้ายแดงและอันนี้ก็คือสบู่นะคะ <laughs> สนใจทักไลน์ได้นะคะ สบู่ราศีค่ะ จะเลือกสีที่ค่อนข้างที่จะ connect นะคะ ราศีมีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็การงานการเงินความรักนะคะ อยู่ในก้อนเดียวกัน สามารถอาบน้ำเสริมดวงได้แล้วนะบัดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นด้ายแดงนะคะ จากวัดต้าเชียนฮ่องกงนั่นเองนะคะปะขายของพอแล้วนะคะ <laughs> ไปฟังคำทำนายกันค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้ก็คือไพ่พลังงานของคุณคือ The Empress เลยนะ The Empress หมายถึงคนที่แบบเออมีความ proud อยู่ในตัวเองนะคะ มีความมีความเป็นแม่ มีความเป็นคนที่แฟร์พอ เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ และเป็นคนใจดีมาก เป็นคนที่มีแต่ให้ ให้จนแบบบางทีอะดูจากสถานการณ์ไพ่แล้วอะจนตัวเองไม่ไหวเหมือนกัน เจียนตัวเหมือนกันนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นแบบ The Empress ให้ได้ The Empress ภาษาอังกฤษก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนราชินีนะ อืม ก็ต้องปล่อยวางเนาะอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ต้องเป็นคนที่ใจกว้างพอสมควร เพราะไพ่อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเนี่ยชาวราศีมีนไม่น่ารักเลยอะห้าดาบ สี่ดาบ เจ็ดดาบ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ สิบถ้วยนะคะ เป็นไพ่พลังงานที่บ่งบอกหมายถึงความที่แบบขัดแย้งกันแรงมากนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ไม่อยากที่จะทะเลาะ ไม่อยากที่จะเหนื่อย ไม่อยากที่จะเถียง คนที่ทำผิดซ้ำซากก็ยังไม่ได้ปรับปรุงตัว ยังคงทำอยู่แบบนั้น ยังคงไม่มีแรงกระตุ้นอะไรใด ๆ ที่จะทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบเขาจะดีขึ้นได้อะเออ ทุกวันนี้นะคะ เหมือนชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ค่อนข้างที่จะอดทนมากๆเลยอะ อดทนเพื่อครอบครัว อดทนเพื่อคนที่เรารัก และอดทนเพื่อความเป็นแม่นั่นเองนะคะ และไพ่ที่ตามมาคือ The Chariot ค่ะ สี่ไม้เท้าตามมาด้วย เจ็ด เหรียญ และ Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีกรกฎหรือไม่ อาจจะดีอยู่กับชาวราศีธนูก็เป็นได้นะคะ เกมมีความรู้สึกนะคะว่าไพ่บอกว่าคุณพยายาม balance นะคะ ชีวิตของคุณพยายามที่จะแบบให้มันเป็นครอบครัว ให้มันยังอยู่ตรงนี้ สถานการณ์จะต้องดี จะต้องแบบไปให้ได้ ต่อให้มันไม่ค่อยโอเค ต่อให้มันมีปัญหาอะไร ต่อให้มันแบบ เฮ้ย มัน มันยับเยินแค่ไหนก็ตามแต่ คุณจะต้องมีความใจกว้างพอ และเข้าใจในตัวแฟนของคุณหรือคู่ของคุณนั่นเองเนาะ ความคิดของคุณค่ะที่มีต่อคู่ของคุณนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนเรามาดูกันนะ พลังงานมันค่อนข้างที่จะสเปะสปะน่ะ สเปะสปะในที่นี้คือเหมือน มันมีความรู้สึกอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นมากนะคะ แต่ก็อยากจะพูดในสิ่งที่อยากพูดก็ไม่ได้ เหมือนจะต้องอดทนรอไว้ เพื่อรักษาความเป็นครอบครัวให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะคะ เห็นเปล่าขึ้นเด็กถือดาบตามมาด้วย สิบ ไม้เท้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Wheel of Fortune แล้วก็สี่เหรียญ คุณจะกลับมารักตัวเองมากเลยแหละ หรือไม่ คุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์เลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปอะ มันมีความเปลี่ยนไปในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ไม่ดราม่านะ อ่านจากไพ่คือกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ย มันถึงเวลาที่แบบแต่ก่อนมันอาจจะเคยดี แต่ตอนเนี้ย ณ ช่วงเวลานี้เดือนพฤศจิกายนนี้มันไม่ได้ดีอย่างที่คุณหวัง คือความสัมพันธ์มันไม่สามารถดีได้ทุกเดือนถูกไหมคะ มันก็จะต้องอาศัยความประคับประคองการนู่นนี่นั่นอะไรซึ่งกันและกันต่อไปเรื่อยๆ กิฟเลยเข้าใจนะคะว่า คุณค่อนข้างมีความอึดอัดแล้ว ช่วงเนี้ยคู่ของคุณชาวราศีมีนนะคะ เขาไม่ได้โฟกัสคุณเลยนะคะ เขาโฟกัสแต่ตัวเขาเอง สิ่งที่ชาวราศีมีนจะต้องเจอเจอในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หนึ่งดาบ หกเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วย เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบ บางคู่บางท่านอยู่กับชาวธาตุลม กุมตุลเมถุนนะคะ เพราะไพ่ธาตุลมขึ้นมาแบบโห หกเจ็ดใบแล้วนะคะ กิฟเลยเข้าใจว่า take action คือคุณจะพยายามทำตัวปล่อยวาง ทำใจปล่อยวางนะคะ สื่อสารได้พูดคุยได้ แต่ว่าให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ การมีตัวเลือกทางเลือก มันจะสอดคล้องกับเจ็ดดาบนะคะ ที่กิฟรู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบมาพากลนะคะ เจ็ดดาบคือการทำอะไรที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกเรานะคะ เจ็ดดาบเป็นไพ่ที่กิฟไม่ค่อยชอบเลยในสำรับนะคะ มันหมายถึงการทำอะไรลับหลังนะ ยังไงคุณก็ลองดูเองนะคะ ราชาวราศีมีนว่าเกิดการปฏิบัติตัวอะไรกับคุณยังไงบ้างนะคะ แต่กิฟรู้สึกว่าเขาจะน้อยลงนะคะ ดูจากไพ่เนาะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็เช่นเดียวกัน เหมือนเขากลับมาโฟกัสตัวเองมากขึ้นนะคะ ทั้งๆที่คุณก็คือรักเขาหมดใจอะ ดูแลทุกอย่างให้เขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ไพ่พลังงานของเขาคืออะไรคะ ขึ้นแปดเหรียญนะคะ เขาก็บอกว่าเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไป เขายังคงเป็นคนเดิมของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ชาวธาตุมีนโอเค ความรู้สึกนะคะ ที่มีต่อคุณค่ะ ห้าดาบขึ้นเหมือนใบแรกเลย ควีนดาบ อ่ะ ขอโทษค่ะ ห้าดาบ ควีนเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยอัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The Devil นะ ก็ ยังมีเสน่หาบางอย่าง ยังเป็นคนที่ คุณยังเป็นคนที่เขายังรู้สึกดีด้วย รู้สึกแคร์ด้วย แต่ว่ากิ๊บไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์คือถ้าไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ เขาก็จะมองว่าเขาก็พยายามตัด ตัดความขัดแย้งลงนะคะ เอาลงไปเลยนะคะ ไม่อยากให้จะ ไม่อยากที่จะต้องมานั่งทะเลาะกัน หรือว่าอยากให้เราปล่อยวางซึ่งกันและกัน ประมาณนั้นมากกว่า แต่ต่อให้คำพูดเขาปล่อยวางตัวของคู่ของคุณนะชาวธาตุมีนก็ไม่เคยปล่อยวางได้เลยนะคะ ยังคงมีความรู้สึกแบบอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเขายังไม่หยุดอะ เออ กิ๊บพูดได้แค่เนี้ย เออ เหมือนเขายังมีความรู้สึกบางอย่าง ที่เขายังไม่สามารถหยุดอยู่ที่คุณได้นะคะ สถานการณ์ในฝั่งของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ The Lover มีคนเข้าหาเขานะคะ The Tower จะทะเลาะกับคุณแน่ๆเลย สถานการณ์ในฝั่งเขามีคนเข้าหาเขานะคะ อ่า เจ็ดดาบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนได้นะคะ มีการเข้าหาของใครสักคนหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณสะบั้นได้เนาะ แต่คุณก็ถือว่าคุณยังเป็นคนใจดี พยายามคุมสถานการณ์ พยายามไม่กระตกกระตากโวยวาย พยายามเข้าใจเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอะไรก็ตามแต่มัน มันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องทำยังไง เราต้องอยู่ยังไง ให้มันแบบสตรองแล้วก็ไปให้ได้มากที่สุดนะคะ ไปกันต่อนะคะ เอาคำแปดใบนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ หนึ่งดาบ เด็กดาบ ตามมาด้วย เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ The Hangman โอ้ย เครียดมากเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ไม่ได้มีอะไรดีๆเข้าราศีมีนเลยนะคะ เครียดมากนะคะ ห้าไม้เท้า Queen ดาบ สี่ไม้เท้า แล้วก็ตามมาด้วย The Star คนคนนี้ยังเป็น ยังคงเป็นอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ อะไรบางอย่างในที่นี้คือ คือความหวัง ความรู้สึกดี สิ่งดีๆที่คุณยังอยากที่จะมอบให้เขาอยู่นะคะ คนคนนี้เป็นเปรียบเสมือนบ้านของคุณ แต่เขาล่ะเปรียบคุณเป็นบ้านหรือเปล่านะคะ อันนี้ไปคิดไปต่อยอดเอาเอง แต่กิ๊บจะบอกว่า แปด ใบที่บอกมานี้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่านะคะ ให้มีการสื่อสารที่เป็น เอ่อ positive นะคะ คือบวกที่สุดนะคะ สถานการณ์บางอย่างจะได้ราบรื่นได้นะคะ อย่างที่บอกเลยสถานการณ์ในฝั่งเขาจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง กิ๊บไม่รู้ว่าจะทะเลาะกับฝั่งไหน ทะเลาะกับคุณหรือว่าทะเลาะกับใครหรือเปล่านะคะ แล้วมันจะมีปัญหาซึ่งกันและกันนะตรงกลางตรงนี้ ห้า ไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงพลังงานของความขัดแย้งเยอะมากนะคะ ราศีมีนช่วงนี้ระวังความขัดแย้งจากคู่รักของคุณให้มากที่สุดนะคะ แต่กิ๊บรู้สึกว่าชาวราศีมีนช่วงนี้เอาอยู่นะคะ นิ่งเป็นเข้าใจได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อ่านสถานการณ์ออก นอกจากคุณจะรู้จักคนรักของคุณดีแล้วนะคะ คุณยังรู้จักแบบ เกลี้ยกล่อมนะคะ บางสถานการณ์ให้มันอยู่หมัดให้ได้ด้วยนะคะ ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าทำผิดศีลธรรมนะ ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรไม่ดีนะคะ ถอยได้ถอยนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าถ้ามีเรื่องผิดศีลธรรมหรือคำนองทำนองคลองธรรมอะไรประมาณนี้นะ เราเลือกได้นะคะ ว่าเราจะอยู่หรือเราจะไปนะ คนโสดนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนเรามาคุยกันหน่อยอะมีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The World นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Queen ถือเหรียญค่ะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ ช่วงนี้โซเชียลมีเดียจะจ๋าหน่อยนะ ปัดองค์ปัดแอปเจอนะคะนะคะ ช่วงนี้ กิฟเลยเข้าใจว่าคนโสดช่วงนี้เนาะ หาแฟนก็ยากนะคะ แต่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อนนิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะไม่โสดจริงนะคะ ตัวเอง ตัวเองเล่นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แอปฟงแอปไฟอะ เออ อุ๊ยตายแล้ว ได้ตน <laughs> โอเค กิฟมีความรู้สึกว่าคุณนะคะ น่าจะนะ น่าจะเจอนะคะ ชาวต่างชาติชัดมากเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันนัดเจอกันไวมากนะคะ แต่ให้ระมัดระวังรักสามเศร้านะ หรือไม่เขาอาจจะยังไม่จบกับคนเก่านะ คนคนนี้มีตัวเลือกทางเลือกนะ หรือไม่คนคนนี้มีครอบครัวแล้ว โอ้ย หนีไม่พ้นนะคะ ชาวราศีมีนช่วงนี้นะคะ ไปโอ้ รักใครเขาชอบใครเขานะคะ ก็กลายเป็นเหมือนแบบยังไม่ใช่จังหวะความรักของชาวราศีมีน อ่ะดูให้เขาอีกหน่อยจะมีจริงๆไหม อ่า อาจจะมี ถ้าหมดจากการปรับแอป หรือคนในแอปอะไรไปเนี่ย พึ่ง ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มาไวไปไวนะคะ กิฟเลยเข้าใจว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งค่ะ ในหมู่เพื่อนของเรานะคะ ยังมองมองด้อมด้อมมองมองคุณอยู่เลยนะ ก็ ก็คิดว่าแบบ ถ้าเราลองเปิดใจนิดนึงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะคะ กับเพื่อน กับคนรอบข้างที่เขาแบบพยายามเข้าหาเราก็ได้ กิฟว่าจะมีคนเข้าหาคุณนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตามทุกๆช่องทางนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในเดือนหน้าสำหรับวันนี้กิฟต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ